เอ้ค่ับไม่ต้องลงด้านคุณพาูบา่เราก็จะาพาริจีนกไปแล้วอย่างจ่้อนมา้อนะครับไม่มันีเศษใช่ไ่มคุณ้ชมครับเทมต่อไปเจอพิกรณ์พิอ่อนใหม่3าคนครับบอกว่ามาสนุกตอนเนี้นะครับจากเทปแรกจนเทปนี้กลายเป็นคนที่เงียบขึ้กว่าเดิม ไปให้เขาฟังอะไรอีกอะอะไรอีกเนี่ยอะไรอีกเนี่ริเกตของเราอะโอ๊ยมีได้ไหมไม่ไดเกียร์หนตัวล่างมาไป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 เกียร์เต็มที่โอริเกตนะคะแล้วเจอไงขอบคุณนะเล่นสีเล่น